สวัสดีค่ะ ชื่ออุไรวรรณหอมจันทร์นะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านนาออกค่ะ ก็จริงๆแล้วประวัติของป้าติ้วนะคะ ย่อๆก็คือป้าติ้วเคยเป็นครูนะคะ จบครุศาสตร์ เป็นครู10 ปีนะคะ10 ปีที่เป็นครูก็มีเหตุจำเป็นบางประการก็คือแม่นะคะป่วย แม่ป่วยมากแล้วก็น้องๆไม่ได้อยู่ตรงนี้ป้าติ้วอยู่คนเดียวตรงนี้นะคะ ก็เลยลาออกมาเลย มาดูแลท่านนะคะ ท่านไม่สบายท่านป่วย อยู่ประมาณปีหนึ่งค่ะ ดูแลอยู่ปีหนึ่งทิ้งไม่ได้เลย แล้วก็จากนั้นมาป้าติ้วก็เลยพอออกจากงานแล้วทีนี้ก็แม่ดีขึ้นนะคะ ดูแลแล้วก็แม่ดีขึ้น ทีนี้พอแม่ดีขึ้นเนี่ยเราก็เฟ้งเลยทีนี้ <laughs> ไม่มีงานทำเพราะว่าเราลาออกมาแล้ว จะกลับไปมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะ มันก็เลยมาเปลี่ยนอาชีพใหม่ เปลี่ยนเป็นค้าขายนะคะ แล้วก็มีประจำตัวอยู่ก็มีวิชาชีพที่ประจำตัวก็จัดดอกไม้นะคะ แล้วก็จัดดอกไม้หน้าศพหน้าพิธีการต่างๆ แล้วก็จัดขันหมาก ก็พอจะมีความรู้อยู่ตรงนั้นบ้าง ก็เลยทำตรงนั้นมาตลอดนะคะ เป็นอาชีพ ทีนี้หลังจากที่มีงานทำแล้ว ก็เลยก็รื้อบ้านอะไรกลับมาอยู่กับแม่ตรงนี้เลยนะคะ มาอยู่ที่บ้านนาออกตรงนี้ เพราะว่าป้าติ้วเป็นชาวสิงหนครโดยกำเนิดทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ บรรพบุรุษเราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เลยมาปลูกบ้านสร้างบ้านอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มองเห็นว่าในสิงหนครเราเนี่ยตั้งแต่ป้าติ้วเกิดมาป้าติ้วก็เห็นต้นมะม่วงเต็มไปหมดนะคะ ทุกบ้านจะมีต้นมะม่วงอยู่นะคะก็คิดมาตลอดนะคะ คิดมาตลอด แต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ยังเริ่มต้นไม่ได้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพอออกมาก็คิดว่าพ่อเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าสมมุติลูกได้ทำงานหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่ลูกจะต้องทำก็คือการให้ ก็เลยจับประเด็นของพ่อมาว่าการให้เราจะให้อะไรบ้าง เราอยากเป็นครู แต่เรา ไม่ได้เป็นแล้ว แต่ถ้าเราทำตรงนี้เหมือนกับเราดูแลชาวบ้าน หรือให้เอาอะไรกับชาวบ้าน ที่เหมือนพ่อว่าการให้สุขใจกว่าการรับนะลูก คืออะไรที่ช่วยได้ช่วยงานของชาวบ้านได้ ช่วยให้เขามีความรู้ ช่วยให้เขา มีเงินอะไร ก็เลยนั่นแหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจที่จุดประกายขึ้นมาว่าเราตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านดีไหม ก็เลยปรึกษาสามีในตอนนั้นว่าเขาจะเห็นด้วยไหม เขาก็บอกว่าเอาสิดี เขาก็เห็นด้วย คือการเป็นแม่บ้านอ่ะมันต้องเห็นด้วยกับครอบครัว เราเสียสละตรงนั้น เขาก็เห็นด้วย ทีนี้เราก็เลย เรียกน้องๆมาปรึกษากันว่า เราจะทำเป็นกลุ่มแม่บ้านดีไหม ก็รวบรวมได้10คนค่ะ ตอนแรกเลย ได้10คนก็ รวมตัวกัน แต่ว่าเราไม่มีเงินทุนไม่มีอะไรนะคะป้าติ้วก็ จ่ายเองหมดเลย ก็สอนให้เขาทำดอกไม้ นะคะทำดอกไม้ทำดอกไม้ประดิษฐ์ ที่ความรู้ของเรามี นะคะ แล้วก็ สอนให้เขา ทำขนม ที่เราพอทำได้ ก็ทำก็ไม่ได้หวังว่าจะเป็นรายได้หรือจะเป็นอะไรหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้เขาทำถ้าเขาทำได้เขามีความรู้เขาก็ไปประกอบอาชีพของเขา เท่านั้นเองนั่นคือความคิดในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ทำมานานค่ะทำมาหลายปีตั้งแต่พ.ศ. 30นะคะ เราเริ่มตั้งเป็นกลุ่มพ.ศ. 30 จนกระทั่งว่าพ.ศ. 2540 สามีก็เสียชีวิตนะคะ ตอนนั้นเสียชีวิตไปก็ มีลูกอยู่2คนนะคะป้าติ้วก็เลี้ยงลูกมาตลอดนะคะ ก็เลยประกอบอาชีพตรงไหนๆเราก็ทำแล้วก็ทำต่อไปนะคะทำต่อไปจนกระทั่งว่า จาก10คนทีนี้เราเพิ่มเป็น15คน นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำมาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2546 ค่ะ ถึงมา46หน่วยงานราชการเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องมาเห็นผลงานเรานะคะ ผลงานแล้วก็ เดี๋ยวพ.ศ. 2552 53 ช่วงนั้นป้าติ้วได้เป็นสตรีดีเด่นกับ แม่บ้านดีเด่น2 ปีซ้อนนะคะ53 54นั่นแหละค่ะภาพตรงนั้นมันก็เลยออกไปแล้วก็เข้ามา หน่วยราชการเข้ามา พาเราไปเป็นแม่บ้าน นะคะแม่บ้านของเทศบาลแม่บ้านของเกษตรเลยตอนนั้นค่ะทั้งสองกลุ่มเราก็ แล้วก็ให้เป็นเงินทุน อบรม 10,000 บาทไม่ใช่เป็นเงินนะคะเป็นสิ่งของ เป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับดอกไม้จันทน์ทำพวงหรีดอะไรประมาณนั้น ทีนี้หลังจากที่เราทำตรงนั้นอยู่ แล้วก็มีนักเรียนโรงเรียนนะคะมาหลายโรงด้วยกันแถวนี้ค่ะมีโรงเรียนวัดธรรมโคตเอยโลกาเอยเข้ามาเรียนนั่งเรียนก็สงสารเขาก็มานั่งที่โรงรถนั่งเป็นปูพื้นปูเสื่ออะไรประมาณนั้น ทีนี้เรา เริ่มพอเป็นเทศบาลเขาเข้ามาเขาก็เริ่มให้ อุปกรณ์อะไรต่างๆเราก็ลงมือเดินเลยทีนี้นะคะเดินคือตอนนั้นใจมันรักเต็มที่ ใจรักตรงนี้มากอยากทำ น้องๆก็ช่วยกันค่ะช่วยเขาก็มีใจเดียวกับเราแหละเขาก็รักตรงนี้เหมือนกันทั้งๆที่ไม่ได้เงินแต่เขาก็ทำพร้อมใจกันทำ แล้วก็ หลังจากที่เราทำ เป็นวิสาหกิจเราไปจดวิสาหกิจในปีพ.ศ. 2548 นะคะถ้าจำไม่48ช่วงนั้น ค่ะ48แล้วก็ เราก็ทำมาทีนี้พอมาพ.ศ. 2050 ถึง 58ค่ะเริ่ม มีงานเข้ามา เรื่อยๆนะคะมีเราโชคดีมากในพ.ศ. 58เนี่ยค่ะ มีอาจารย์ ท่านหนึ่งที่ท่านเข้ามาทำเกี่ยวกับมะม่วง ที่เราเสาะหาอยู่พอดีเลยนะคะเราโชคดีช่วงนั้นเราโชคดีมากแล้วก็มีผู้ว่าคนใหม่เข้ามาคือขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะคะท่านผู้ว่าทรงพลสวัสดิ์ธรรม ท่านเข้ามาเล่นเกี่ยวกับเรื่องมะม่วงก็มาท่านบอกว่า เนี่ยอยากให้ชาวบ้านปลูกมะม่วงนะมะม่วงเบาเพราะว่าเห็นแถวนี้ก็มีมะม่วง ท่านบอกว่าดินแถวนี้ดีมากแล้วก็อยากให้ส่งเสริม ก็ตรงกับความต้องการของกลุ่มเราพอดี นะคะนั่นคือจุดเริ่มต้น มีอาจารย์มา ต้องการทำเกี่ยวกับวิจัยเกี่ยวกับมะม่วง นะคะแล้วก็มี น้องเขาทำโครงการให้ เขาทำโครงการให้อาจารย์ ที่อยู่ที่เกษตรอะค่ะน้องเขาทำโครงการให้อาจารย์จะอุ่มทีนี้ พอโชคดีอีกเราก็ได้เงินทุนจากท่านเนี่ยทำให้อาคาร ก่อนหน้านั้นน่ะแล้วก็ ก็คิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงดีถึง น้องอุ่มบอกว่าพี่ต้องสร้างอาคารสักหลังหนึ่งไหวไหมแต่ว่าต้องใช้เงินตัวเองนะ เราก็บอกว่าได้ก็สร้างไปประมาณ 250,000 นะคะ ด้วยเงินทุนตัวเอง ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดหวังว่า รัฐจะเข้ามาช่วยอะไรนะคะเราก็สร้างอาคารแล้วก็ ให้น้องๆเนี่ยทำงานตรงนั้นทีนี้พอท่านผู้ว่าเข้ามาแล้วค่ะท่านผู้ว่าเข้ามาท่านบอกว่า มันไม่ได้มันแค่ไป ตรงนี้ยังว่างอยู่ สร้างอาคารได้ไหมแกก็ถามมาได้ไหมบอกว่าได้ค่ะ ท่านก็อนุมัติเลยนะคะประมาณไม่ สัก3 อาทิตย์ได้ แล้วก็ให้คนมาทำเป็นอาคารให้ไม่ได้ให้เป็นตัวเงินนะคะแต่ว่าให้เป็นอาคารมาเลย 350,000 สำหรับ 350,000 หลังจากนั้นเราก็มีโรงเรือน นะคะปกติแล้วก็ อาจารย์เริ่มสอนเราตอนนั้นเราได้สมาชิก20ค่ะ20 คน นะคะเราก็ทำ มะม่วงสนุกมากเพราะว่าใจรักอยู่ด้วยและเราก็ จุดประสงค์จริงๆที่แบบอยากจะทำเรื่องมะม่วงก็คือเราก็มีสวนมะม่วงน้องก็มีสวนมะม่วงหลายคนนะคะทุกคนเกือบจะ 100% ค่ะที่มีคือต้องการหาอะไรก็ได้ ที่ทำให้มะม่วงอ่ะมันแพงกว่านี้ เพราะว่าช่วงนั้นบาทละ10 2 บาทก็ไม่มีใครซื้อเพราะว่าพอสุกปั๊บเนี่ยค่ะ เขาก็กวาดลงโคลนแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยต่อไป เราก็เลยได้ไอเดียตรงนั้นมาแล้วก็ได้อาจารย์ที่ดีมาสอนอยู่เดือนหนึ่ง เต็มๆเลยนะคะสอนแต่ว่าไม่ใช่ว่ามาทุกวันสักอาทิตย์2 อาทิตย์ประมาณนั้นแต่ว่ามาลงมือทำ เราก็ จำอะไรที่เราใช้เคล็ดลับอะไรจำได้เราก็จำช่วยกันจำแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา อาจารย์สอนเรา3ผลิตภัณฑ์นะคะมี มะม่วงแช่อิ่ม คือตัวหลักเลยเป็นพระเอกเลยนะคะแล้วก็แช่อิ่มเป็นมะม่วงพิมเสนกับเบาสองอย่างแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นน้ำมะม่วงเบาค่ะ น้ำมะม่วงเบา แล้วก็มี 2-3ผลิตภัณฑ์นี้ที่อาจารย์สอนอาจารย์บอกว่า ผลิตภัณฑ์ของมะม่วงอ่ะมันมีเยอะเพราะนั้นให้เราเนี่ยค่ะหาวิธีการว่า จะทำยังไงหาอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมต่อไปป้าติ้วก็มาต่อยอด เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมะม่วงอบแห้งค่ะแล้วก็มาน้ำพริก นะคะอันนั้นเป็นกลุ่มของเราคิดขึ้นมาที่คิดทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้มี6ผลิตภัณฑ์6-7ผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วมันมีมะม่วง แบบ อบแห้งแล้วก็แบบกวนด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้กวนทิ้งตัวนั้นไปแล้วเพราะไม่มีมะม่วงสุกให้เรากวนเลยเพราะหลังจากนั้น2 ปีอะค่ะ เราไม่มีมะม่วงสุกให้เห็นอีกเลย เพราะจากบาท50มันจะขึ้นเป็น5 บาท10 บาท20 30เพราะฉะนั้นชาวสวนก็งงเหมือนกันตอนนั้นเขาบอกว่า ทำไมมะม่วงมันแพงขึ้นแพงขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่เบื้องหลังตรงนั้นเราสบายใจนั่นคือผลสำเร็จที่เราสำเร็จอย่างหนึ่งว่า มะม่วงแพงขึ้นเรามีรายได้เพิ่มขึ้นน้องเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ค่ะ นั่นเนี่ยคือจุดประสงค์ของเราจบแล้วตรงนั้นแต่ต่อไปก็คือ จากมะม่วงโลบาท52 บาทที่เราทำมะม่วงแช่อิ่มอะค่ะ มันส่งผลกลับเราเพราะว่าแพงขึ้นเราก็ต้องเพิ่มราคาสูงขึ้นแต่ไม่เป็นไรเราก็ทำอยู่นะคะ ยังทำอยู่ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงวันนี้ สำหรับมะม่วงเบานะคะความพิเศษของมะม่วงเบาเนี่ยบิวก็ โอ้ยตอนนี้รู้สึกว่า มันมหัศจรรย์มันกลายเป็นผลไม้มหัศจรรย์ไปแล้วเพราะว่า มันทำให้เรามีรายได้หนึ่ง สองทำเป็นอาหารได้เป็นของหวานได้เป็นของคาวได้อันนี้คือโอ้โห สุดยอดของผลไม้ในบ้านเรานะคะที่เราไม่เห็นคุณค่ามาก่อนแต่ว่าเรา ได้เห็นคุณค่าของมะม่วงตอนที่เรามาทำได้เรียนรู้ป้าติ้วก็เพิ่งได้เรียนรู้นั่นแหละค่ะได้เรียนรู้กับอาจารย์ได้เรียนรู้กับตัวเองประสบการณ์อะไรต่างๆที่อาจารย์สอนเราก็เสริมเข้าไปบ้างอะไรมันไม่ดีเราก็เสริมเข้าไปนะคะแล้วก็มะม่วงเนี่ยค่ะ มันเป็น นอกจากจะสร้างรายได้แล้วนะคะ มันยังเป็นพืชคิดว่า เป็นล้านอะแต่ละกลุ่มได้ปีหนึ่ง มีของผู้ใหญ่บ้านของเขามี3 สวนก็บอกว่า ปีหนึ่งก็ได้เป็นล้านเป็น1 ล้านบาทต้นหนึ่งประมาณ 20,000 ก็ตี ประเมินอย่างนั้นเลยนะคะเพราะนั้นมันทำให้ เศรษฐกิจของสิงหนครดีขึ้นกับมะม่วงเนี่ยค่ะ มากๆเลยนี่ก็ภูมิใจที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มะม่วงตัวนี้ ดีขึ้นแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจของชาวสิงหนคร สำหรับของเรานะคะ ในปีพ.ศ. 60 หลังจากที่เราทำ58 60 เราก็ได้อย. 2 ตัวคือ มะม่วงแช่อิ่ม พิมเสนเบานะคะกับเบา ได้2แล้วหลังจากนั้นต่ออีก2 ปีเราก็ได้มาอีก2ผลิตภัณฑ์คือมะม่วงอบแห้ง นะคะแล้วก็ดองเกลือ ส่วนดองเกลือนั้น สำหรับ GI นะคะ เป็นสิ่งที่ชาวสวนก็ต้องการกัน เราก็ 8 ปี 9 ปีที่เราทำกันมา มีน้อง หัวหน้าเกษตร เขาบอกว่า ทำยังไงเราถึงจะได้ GI ตรงนี้ ก็ร่วมกับเขาอะค่ะป้าติ้วก็ร่วมกับเขาคนหนึ่ง น้องๆในกลุ่มก็ร่วมด้วย แล้วก็มี หัวหน้าเกษตรของเรานะคะ ร่วม เกี่ยวกับ GI เราตั้มกันมา 9 ปีอะ8 ปี 9 ปี เท่าๆกับที่เราทำมะม่วงเลย แล้วก็ผลสำเร็จก็คือเราได้สามารถ ได้ GI มา แล้วก็กลุ่มป้าติ้วเป็นกลุ่มแรกที่ได้ GI เพราะว่าคนที่ได้ GI อะค่ะ มันต้องผ่านอย.ก่อนถึงจะได้ ก็ภูมิใจนะคะที่ว่าอย.ก็ไม่ยาก เพราะว่าตามหลักการของอย.จริงๆแล้วก็บอกอย.คือยากใช่ไหมคะ แต่เราสำหรับเราไม่ยากเลย เพราะว่าเราทำตามแผนของอาจารย์วางไว้ แล้วก็ตามกฎเกณฑ์ของอย.ทั้งหมด เพราะนั้นก็ผ่านเลยนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่น่าภูมิใจที่สุด รู้จักตอนนี้ เรียกว่าไม่ใช่โม้แล้วค่ะ ระดับประเทศแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ส่งออก ประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เรา เช่นน้ำมะม่วงกับมะม่วงดองเกลือแช่อิ่ม
ค่ะ
กินปุ๊บต้องนี่แหละของป้าติ้วมีจุดเด่นอะไร
ค่ะ ค่ะ จริงมันก็มีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับก็คือเราไม่สามารถจะบอกใครได้ มันเป็นเคล็ดลับส่วนตัวของเราว่า เราจะต้องสร้างเคล็ดลับตัวนี้ค่ะขึ้นมา อย่างมะม่วงแช่อิ่ม เราก็มีสูตรนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอาจารย์เชื่อไหมคะว่า สูตรเหมือนกัน ถ้าคนทำสองคนจะไม่เหมือนแน่นอน มันอยู่ที่ใส่ใจ ลงไปด้วย เหมือนเขาว่าทำอาหารต้องใส่ใจ เพราะฉะนั้นป้าตื้อรักแล้วก็ใส่ใจเขามาก นะคะ ไม่วางเลยแหละ มันต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่เราค้นพบแล้วค่ะ วิธีการทำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือเลือกมะม่วงก่อน ให้เอามะม่วงอ่อนนะคะ ที่ไม่เข้ากะลา จริงมะม่วงอ่ะมันทำได้ช่วง ตั้งแต่เริ่มเป็นดอกกับ จนถึง60วันนั่นแหละค่ะเริ่มเอามาได้ประมาณ1อาทิตย์เท่านั้นถ้ายาวกว่า1อาทิตย์ไม่ได้แล้วนะคะ เก็บได้ในภายให้เสร็จภายใน1อาทิตย์ นะคะ1สัปดาห์ ก็เอามา อ่อนนะคะ แล้วก็มาปาด ที่จริงปาด เขาก็ไม่ได้ให้เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าใหญ่มากเราก็ขาดทุน แต่ถ้าเล็ก ไปเนี่ยค่ะ ยางมันไม่ออก ถ้ายางไม่ออกนี่เขามันจะกลิ่นมันจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ปาด วิธีการปาด ก็ปาดเข้าไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปอก แต่ของเราสัญลักษณ์ของเราก็คือปอกสีขาว แต่บางคนเขาทำเป็นสีเขียวนะคะ แต่ของเราปอกขาวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างนะคะ ล้างให้สะอาด ด้วย2น้ำ3น้ำ คือความสะอาดต้องเน้นเป็นหลักเลยนะคะ หลังจากปอกแล้วเราก็ผ่าเอาเม็ดออก ผ่าเม็ดออก แล้วก็มาล้างอีก2ครั้ง2น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็แช่เกลือ ขั้นตอนต่อไปก็คือแช่เกลือไว้1คืน ที่ป้าติ้วทำนะคะ แช่เกลือ1คืนด้วย ถ้า มะม่วง1กิโลก็เกลือ1ขีด นะคะ นั่นคือสูตร นะคะ10กิโลก็10ขีดนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ เอาขึ้น1คืนละ แช่น้ำปูน อีก1คืน แต่ของป้าติ้วนั้นไม่ได้ทำเหมือนคนอื่น ตรงที่ว่าน้ำปูนเรามีสีแดงด้วยนะคะ เราผสมสีแดง ผสมเข้าไปทำไมสีแดง สีแดงนะมันช่วย ไม่ให้มะม่วงซีด มันจะออกเป็นเหลือง เพราะ มะม่วงกับปูนก็จะทำปฏิกิริยากันนะคะ แล้วก็มันจะออกเป็นสีชมพูหน่อยๆ แล้วก็ออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ ก็ทำให้ดูสวยงามแล้วก็น่ารับประทาน แต่ถ้าคนมองว่าสีถ้ามองโดยไม่ เขาบอกใส่สีหรือเปล่า เราไม่ได้ใส่นะคะ ก็แรกๆมีปัญหาตรงนั้นนะคะมีถ้าเขาถามเราก็จะได้อธิบาย แต่บางคนก็ไม่ถามเขามองแล้วเขาก็ผ่านไป และหลังจากนั้นเขาก็รู้ว่าเราใส่สารอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราได้อย.ละ ทีนี้เขาก็สุ่มตรวจเราตลอดเวลานะคะอาจารย์ตลอดเวลาเลย ปีหนึ่ง 2-3 ครั้ง นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไอ้มัน2 วันที่แล้วก็มาเอาไปอีก ตรวจเป็นระยะระยะเลยค่ะ เพราะนั้นเราต้องรักษาความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรทุกอย่างค่ะ นั่นคือ ความสะอาดเป็นที่หนึ่งค่ะ คนที่เข้ามา ไม่ต้องเอาอะไรมานะคะ มาเรียนรู้ เขาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมะม่วง หรือเกี่ยวกับการทำดอกไม้อะไรเนี่ยป้าติ้วจะแต่ส่วนมากจะเป็นบรรยายนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะลงมือทำก็ต้องบอกล่วงหน้าว่าจะทำอันนั้นทำอันนี้ได้ เหมือนดอกไม้จันทร์เราก็ยังทำอยู่ค่ะทำอยู่เหมือนเดิม อุปกรณ์อะไรต่างๆ เราเตรียมให้หมดค่ะ ก็ไม่ได้คิดเป็นค่าอะไร แต่มา ระยะหลังมาแล้วก็ อาจารย์อะไรเขาก็บอกว่า เป็นค่าวิทยากรบ้างนะเรียกค่าวิทยากรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขากำหนดมา พี่ของเกษตรเขาบอกว่าพี่อุ๋มบอกว่าเอา ชั่วโมงละ600แค่ชั่วโมงเดียวพอแค่นั้นแหละค่ะ ส่วนมากจะเป็นค่าวิทยากรแค่นั้นเองแต่สำหรับค่าวิทยากรของป้าติ้วนะคะ ก็ไม่ได้เอามาเป็นส่วนตัว เก็บในกลุ่มไว้น้องกินข้าวบ้างอะไรบ้างซื้อของบ้างจ่าย ในกลุ่มเลยเป็นเรื่องการเงิน ค่ะอันนี้ก็สำคัญสำหรับการดูแลกลุ่ม เพราะว่าเราก็ไม่เอาเปรียบน้องการทำงานทุกอย่างอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นทำน้ำมะม่วง หรือปอกมะม่วงเขาจะมีรายได้ของเขา กิโลละ10 บาทถ้าเขาปอก ถ้าเขาทำน้ำก็ขวดละ2 บาทถ้าทำน้ำพริกก็กิโลละ250 บาทนะคะคือทุกอย่างมันจะเป็นตัวเงินหมดเลยเพราะว่าเขาก็ต้องใช้ต้องจ่ายเราตรงนั้น เหมือนถ้าเขามาอยู่เวรเขาก็ได้วันละ200 บาทแต่ถ้าเขาอยู่แต่ถ้าป้าติ้วอยู่ไม่มีใครอยู่ป้าติ้วอยู่เองเรียกก็ขอวัน50 บาท นะคะเพราะว่าเราก็ต้องกินต้องจ่ายเหมือนกันแต่ขอวัน50 บาทแต่ถ้าทำงานทั้งวันบางทีถูบ้านถูบ้างอะไรบ้างก็100 บาทก็ไม่เกินจากนั้น เพราะนั้นคือ เราต้องโปร่งใสกับการเงินด้วยนะคะที่เราอยู่มาได้30 กว่าปี ทุกคนไม่ไปไหนเลย นอกจากเสียชีวิตไป2 คนก็ ค่ะนอกนั้นก็ไม่ออกอยู่กันอย่างสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ เราทำด้วยใจรักค่ะ ก็ ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่เราไม่คิดว่าเราจะเดินมาได้ไกลถึงขนาดนี้ตอนแรกก็คิดว่าทำไปเล่นๆอย่างนั้นนะคะแต่ว่ากลายเป็นตอนนี้สินค้าของเราเป็นสินค้าที่ติดตลาด แล้วก็สามารถช่วยเหลือน้องๆได้นะคะช่วยให้เขามีรายได้ช่วยชาวสวนให้มีค่ามะม่วงแพงขึ้น อันนี้น่าภูมิใจที่สุดแล้วก็เป็นสินค้าที่ น่าจะติดปากในตอนนี้เลยนะคะก็ป้าติ้วแมงโก้เป็นยี่ห้อที่ท่านผู้ว่า ตั้งให้นะคะท่านผู้ว่าบอกว่าลูกไม่ต้องรีบเดินนะค่อยๆเดินไม่ต้องรีบรวย ป้าติ้วไม่ต้องรีบรวย ไปเรื่อยๆ ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจแล้วก็ พอใจแล้วสำหรับ ที่ตัวเองทำมาตอนนี้ก็รู้สึกว่า ร่างกายเรามันอ่อนแอลงนะคะ อายุมากขึ้นทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงป้าติ้วอยากหาตัวแทน นะคะอยากหาตัวแทนมารับช่วง กลุ่มของเราแต่ เขาไม่เอาอ่ะ เนี่ยค่ะที่เป็นปัญหาในใจอยู่ มีน้อง รองประธานของเราเมื่อกี้ค่ะเนี่ยคนเนี้ย ร่วมหัวจมท้ายกันมาเลยตั้งแต่แรกเลยเขานี่แหละน่าจะ วางตัวว่าอยากให้เขาทำต่อ คือเราบางทีสังขารเราไม่ไหวแล้วเราอยากพักแล้วนะคะแต่ว่าใจมันเรา มันยังรัก ตรงนี้อยู่ยังทิ้งไม่ได้นะคะแต่ว่าอยากให้เขา มาเป็นตัวแทนเรา นะคะ ก็เนี่ย ยังพูดกันทุกวันแต่เขาก็ยังไม่ตกลงสักทีหนึ่งนะคะ ค่ะป้าติ้วอยู่ได้กับคำพูดของพ่อแหละค่ะเพราะพ่อนี่เป็นคน คือ คุณพ่อป้าติ้วไม่ได้เป็นข้าราชการสูงส่งอะไรคุณพ่อเป็นภารโรง แต่จิตใจของพ่อมี หลักการของพ่อก็คือพ่อมีลูก5 คน ผู้หญิง3ผู้ชาย2พ่ออยากให้ลูกผู้หญิงนั้นเป็นครูพ่อบังคับเลยลูกต้องเรียนครูหมดตั้ง3 คน และพ่อรักการศึกษามากที่สุดในชีวิตพ่อพ่อบอกว่าลูก5 คนของพ่อต้องจบปริญญาหมด พ่อบอกว่าลูกผู้ชายพ่อไม่บังคับนะแต่ลูกผู้หญิงพ่อต้องบังคับให้ลูกเป็นครูเหตุผลของพ่อก็คือ ครู ลูกต้องอยู่กับแม่ตลอด เพราะนั้นแม่สามารถสอนอะไรให้ลูกได้ดี นั่นคือความคิดของพ่อแล้วก็พ่อบอกว่า จงให้พ่อบอกว่าก่อนจะนอนเนี่ยลูกต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ลูกได้ทำอะไรบ้าง ได้ให้อะไรกับใครบ้างแล้ว แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็ถามตัวเองอีกครั้งว่า วันนี้เราจะให้อะไรใครนะ สองคำถามนี้แหละค่ะก่อนนอนกับตื่นนอน นั่นคือขวางอยู่ในใจป้าติ้วตลอดเวลา แล้วก็คิดตลอดเวลาว่า ทำทุกอย่างให้พ่อหมดเลย จนบางครั้งเราก็มานึกในใจว่าเราไม่ได้ให้อะไรกับครอบครัวมากมายแต่ว่าเราให้กับคนอื่น รอบข้างเรา เต็มไปหมดบางที ลูกชวนไปเที่ยวเรายังไม่มีเวลาให้ลูก ค่ะ แม่วันนี้ไปไหมบอกไม่ว่างทำงานอยู่ ก็ยังนึกอยู่ ตอนนี้ก็ยังตอนนี้ตามใจแล้วค่ะตอนนี้ปล่อยแล้วเพราะนั้นต้องทำตัวเอง ใหม่ แล้วนะคะต้องให้เวลากับครอบครัวให้เวลากับลูกด้วยนะคะก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง ถ้าเรา คือคนเราอายุมันไม่ได้ยืนยาวอะไรนะคะมันสั้นนิดเดียวเหมือนเพราะว่าแต่ป้าติ้วคิดว่าตัวเองมีกำไร2 ปีละคิดว่า70ก็คงจะไปแล้วแต่ว่านี่มัน72แล้วเพราะนั้นเราได้กำไรไป2 ปี ก็ จะทำต่อไปแล้วก็ทำจนกว่าสุขภาพของตัวเองจะไม่อำนวยแล้วก็ทำนะคะ ทำตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ